สวัสดีครับทุกคนนะฮะ มีใครมาหาบ่าวเบียร์ถึงบ้านเลยทุกคน โอ้โห บุกถึงที่เลยครับเราจะไปดูกัน สวัสดีครับไอ้
โอ้ ไม่ได้เตรียมตัวเลย ผมมองไปทางนู้นนึกว่า
มา อันนี้บ้านแม่เบียร์นี่
อ๋อ
อันนี้คือบ้านอยู่สวน
แต่ว่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ทางนู้น
แม่นครับ
อู้นี่ชอบมากเลยไอ้หญ้าเขียวๆเนี่ย
อันนี้เขา
งามเนาะ
ไอ้วันวันนี้
ฮะ
สิบสิบสามมันต้อนรับไอ้อยู่เด้จัดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่ให้เด้
อ๋อ ว้ายต้องร้องเพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์แม่นบ่นี่
บ่ได้เบิดเลยไอ้จัดจัดเครื่องเสียงชุดใหญ่
<chuckles> อ๋อ
เพราะว่าบ่อยากสิจัดงานเกิดให้พ่อนำมานะ
อ๋อ โอเค
แม่นพอดีไอ้เพชรอันนั้นก็มา คิดอยู่สิจัดอยู่นี่หรือสิจัดอยู่บ้านนี่บ่
อุ๊ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆคุยกันไปเนาะ
ครับไอ้กินข้าวกินข้าวไปล่ะ
เรียบร้อย
ครับ
ร้านก๋วยจั๊บในตำนาน
โอ้
เออ แม่หวัดดี
นั่งนั่งไอ้
อ่า เอามาฝากแม่
อ๋อ
คือเกียบพี่ชายนะครับ
ขายดีบ่ล่ะไอ้
ขายพอได้อยู่เดะ
บ่
เพราะว่าไอ้
ได้นั่งไหมครับ
เขาขายบ่แพงอะนะ
อ๋อ
โอ้ วิวสวยมาก ขอ ขอนั่งแบบกันเองได้ไหมเด้อ
ครับ
ไปเรื่อยๆ ไปสิปรึกษาไอ้เบียร์เรื่องขาตั้งกล้อง
เฮ้ย
ผมบ่มีแหม ซื้ออยู่ไสเนี่ยอ้าย
อ๋อ
อยู่ธาตุมีบ่
อันนี้ไปซื้ออยู่สกลโอ้ยผมบอกไปไปเมื่อวานเนี่ยไปร้านร้านกล้องมาไหม
เห็นอยู่ในคลิป
อืมบ่โทรหาเบียร์เบียร์กัน
กี่บาทเนี่ยพี่ โทษที
อันนี้ห้าร้อยเก้าเก้า
อืม
ก็เหลือห้าร้อยห้าสิบ
แต่ตัวนี้จะเป็นแบบตั้ง ตั้งสั้นเนาะ ไม่สูง
สูง
ฮะ
อ้ายดึงขึ้นเลยนี่ดึงขึ้นได้
แบบนี้ไหม
อ๋อแม่นก็บ่สูงปานนั้น <coughs> แม่นอันนี้
คนละอันใช่ไหม อ๋อ
อันนี้ประมาณหกเจ็ดร้อย
โอ้
ครับ
ถ้าสั่งออนไลน์มีไหม
มีออนไลน์ก็มี
ผมจะได้สั่งมา
ครับ
เพราะว่ามันสะเทือนพี่ของผมนะ
แม่น
สะเทือนแล้วมันภาพไม่สวย สอง จะปรึกษาพี่เบียร์เรื่องซื้อมือถือใหม่ เพราะว่ามือถือของผมเนี่ย
อือฮึ
อ่า กล้องหน้าใช้ไม่ได้ มันเก่า
อืม
แล้วเราย้ายช่องจากเครื่องเดิมอะ
ได้
ผมยังย้ายไม่เป็น
ก็
password ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
อ๋อครับซื้อเมื่อใดล่ะครับโทรศัพท์
กะ
แล้วงานบ่
คิดว่า หนึ่ง ว่าสิแล้วงาน
ครับ
สอง ก็คือถ้า ถ้าอยู่ธาตุนี่เขามีบูธของ อ่า มือถือ
อืม
ก็อาจจะซื้ออยู่นี่
ครับ
แต่ว่าที่ไอ้เพชรเพิ่นแนะนำมันจะมีรุ่น อ่า Oppo เนาะ
แม่น Oppo นี่ไลฟ์
Oppo กับ Vivo เปล่า
แม่น
อืม
สามารถสามารถไลฟ์สดได้
ครับ
โดนไหมไอ iPhone นี่จนซื้อพัดลมมาให้เมื่อวานนี่
อา
อันนี้ก็สี่ร้อยเก้าเก้า สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ อันนี้คือพัดลมบ่
แต่มันเย็นนะอ้ายจับเบิ่งอะ
อุ๊ย
นี่จับหม้อง
คือดีแท้
จอนี่ ปกติมันสิร้อน มันเย็น
เออ เพราะว่าอ้ายไลฟ์บางเทื่อเป็นชั่วโมงเนาะ
แม่นครับ
มันก็จะช่วยได้
หม้องอันนี้มันเย็น เดี๋ยวยังงงมันคือเย็น
เออ
อือ อือ มันมีกดปิด
ครับ
อือ
เออ ๆ เย็น ๆ เย็นปานแอร์
อืม แม่น
มันบ่เชิงพัดลมแล้ว มันกึ่งแอร์นะอ้ายเนาะ
น่าแม่นครับ
กึ่งแอร์แล้ว บ่แพงเดะล่ะ
บ่แพง
ตอบโจทย์
ก็เลยซื้อ
เออ
อันนี้มาใส่
อ้ายใช้ power bank จัก จักก้อน
สอง
กันไว้เลยแม่นบ่ต้องกัน
สอง แม่นครับ
อืม
สอง อันนี้อีก
มือถือ สอง เครื่อง
สาม มือถือสาม แต่ว่า
เออ
หากใช้สอง ไอ้
สำรอง สำรองไว้เนาะ
อันนี้ อันนี้บ่ค่อยได้ใช้ปานใด
อ๋อ
แม่นถ้า
ผมจะซื้อ ตอนนี้ผมมี สอง เครื่องพี่ แต่ว่า
แม่นครับ
เครื่องนี้ใช้นานมาก
คันอ้ายสิลุย YouTube อีหลีก็ลุยได้อยู่ ก็ไปเล่นกับอ้ายเพชรกับอ้ายนัทเลย
ครับ
ก็ไปลุย YouTube กับเลาได้ ลุยแบบ
ครับผม
แกะกะ ถ้าเฮ็ดอีหลีก็ได้อยู่เดือนละ สี่ซาห้าหมื่น
โอ้
ได้ ได้
ผม ผมยิ่งชอบเดินทางอยู่ด้วย ก็น่าจะเป็นวิถีชีวิตเลย
แม่น แล้วก็ แล้วก็บวกกับค้าขายไปนำ
ครับ ใช่
ขายแบบส่งของนี่ครับ
ไปส่งผ้าอ้อมตามร้านชำ
แม่นครับ
เมื่อกี้ก็เปิด มื้อเช้านี้เปิดตลาดได้อยู่ สาม ร้าน
อืม
อยู่โซน อ่า ทางไปเรณู ตรง ตรง ตรงสามแยกที่สิเลี้ยวไปเรณูนะ
ครับ
เพิ่นก็ลงซอยแล้วก็เลย เลย เลยไปหน่อยหนึ่งประมาณ ห้าร้อยเมตร
อืม
มันสิมีร้านค้าส่งอยู่ขวามือริมโขง
มัน มันมีมีบ้านบ้านมวยนี่ก็เป็นแบบ
ครับแม่
เป็นของตัวเองแต่แต่ว่าเป็นร้านใหญ่ของหมู่บ้านเลยนะแล้วก็รับธงฟ้ารับทุกอย่างคนละครึ่งว่าไปนะ
เออ บ่ อ๋อมีคนละครึ่ง มีอะไรก็ว่ากันไป
มีอืม
อั่น
อยู่เรณูน่ะ
สนิทกับแม่บ่
ทีนี้
ฮ้วย ไปขอลงแหน่
อันก็แม่จุฬาน้ำเบียร์
อืม
อา
ร้านใหญ่
อือ บ่เป็น
เพราะว่าร้านบ้านนั้นเขาสิ
เลาเลาขายถูกเดะอันนี้น่ะ
ฮะ
อืม
ขายแบบส่งให้นี่ พวก
ส่งร้านชำก็จะเหลือกำไรอะแม่ แล้วก็
แม่น
คุณพาณิชย์เนี่ยร้านเขาเป็นคุณพาณิชย์เขาคุณพาณิชย์เลยคุณพาณิชย์
คนที่ แล้ว ได้เลย เดี๋ยวผมประสานกับพี่เบียร์
ครับ
จัดไป
จ้า
ครับ
อยู่
เพราะว่า อั่น
อยู่บ้านนาบัวบ้านบ้านตุ้นแตก
ไปได้ ๆ เพราะว่าผมเคย
ดินแฮนะได้โน่นแหละ
ผมเคยไปทางฮอดนายอพู้นน่ะ
อืม
ขายไปเองใกล้นี่เอง
คือจุดประสงค์ที่มางานทาสนี่ก็สิมีอยู่หลายจุดประสงค์อยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ฝืนตัวเองก็คือหนึ่ง
อือฮึ
หมู่จองล็อกให้กะทันหัน ถ้าบ่เอาก็คือต้องหลุด
อิหยัง
ก็เลย
หือ หือ
ต้องตัดสินใจเร็วหั้นนะปึ๊บเอาเลย
บ่ได้ไปไสดอกอยู่นี่ล่ะ ไปนอนไป
ที่จริงที่จริงคือของน้ำหมูแล้วที่ตลาดตะลุงก็ได้เพราะมีคนอยู่แล้วที่
อืม
แม่น
เขาว่างเขาเขาก็เสียรายวันนั้นหนึ่งสิบบาทก็ไปสิบ
อ้าว เขา เขาเจ้าให้ลงบ่แม่
ได้บัตรเขาก็หาที่นอนเอา
แต่ว่าล็อกนี่ต้องรอเขาว่างบ่ หรือว่ามันมีว่างอยู่แล้ว
นะ ว่างมีว่างอยู่คือเขาบ่มากับมี
มีคุมื้อเออ
อืม
อ่า
ได้ๆ
ล็อกนี่เขาบ่ว่างมามาไปล็อกนี่ มันบ่ได้ยาก
พอดีแม่ ผมว่าโอกาสพอดีเลยได้รู้จักกัน เพราะว่าอั่น
อืม
ผมสิ แพลน เปิดเส้นทางจากบึงโขงหลงนี่มาบ้านแพง มาท่าอุเทนเนาะ
อืม
เข้านคร
เพราะว่า
แล้วผมสิแล่นมาธาตุ ก็คือเราส่งร้านชำมาเรื่อยเรื่อยหั้นนะ เปิดตลาดมา
อืม
แล้วพอตกแลงเราก็มานอนนี่ แล้วก็ตอนแลงอาจจะลงตลาดนัดนำกัน
อืม
พอแล้วปึ๊บ นอนตื่นเช้ามาผมก็เปิด ผมก็สิวนกลับ อาจจะกลับออกทางเรณู ออกไปทาง ไอ้ เขาเอิ้นหยังรึ
ป่า
กุ ไอ้ อิหยังรึอ้าย
กุสุมาลย์บ่
กุสุมาลย์แม่นบ่ ออกศรีสงคราม
จ้ะ
แล้วผมก็
อ๋อ
ผมก็กลับเรือน
กุสุมา
คือบ่ เป็นวงกลม
ปลาปากกุปลาปากกุสุมาลย์ศรีสงคราม
จะบ่ แม่น เราจะบ่กลับเส้นเดิม เราจะ
อาๆ
เราจะวนเป็นวงกลมแล้วก็ฮอดบ้านเรา
ๆ ๆ ๆ แล้วก็เข้า
อันนี้คืออยาก อยากเปิด
อากาศอำนวย เข้าอากาศอำนวยบ่
เออ ถ้าอากาศมันจะออกไกลนะ แต่ถ้าเราเข้าทาง
แม่น
อ่า ป่าปากบ่แม่
จ้ะป
ครับ
อา วังยางอิหยังหั้นนะ
วังยางเขาเขาเขาวังยางเขาวังยางก็ยิงเขา
อา เข้านาทม เข้าหยังก็ได้ หรือสิออกทางศรีสงคราม
อืม
แม่นแม่นแม่น
ไปทางพู้นล่ะ
คันคันนาโทมันมันขึ้นนี่เขาปลาป่าไป
อ๋อไอ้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  ไอ้ออกสีข้างก็ออกนี่ ออกนี่เลยบ้านแพงเลยแม่นบ่
เออออกเออ
แม่น
อ๋อ
ไปกุสุมานไปเขา
อ๋อ
หลังภูลังกา
กุสุมานแล้วก็ยิงเขาอันนั้น
อา ๆ ครับ
ครับ มันก็จะเป็นวงกลมพอดีแม่ บ่ คือเราบ่แล่นซ้ำเส้นเดิมต่อ
จ้า ไปสงครามไป
ครับ
แล้วเดือนหนึ่งผมจะวนลูปเทื่อหนึ่ง
โพนสวรรค์น่ะโพนสวรรค์
อืม
ครับ
ศรีสงครามนี่น่ะ
ส่ำเซลส์แล้วนี่อ้าย เซลส์
เซลส์เลย
เซลส์เลยล่ะนี่
ครับ แต่เก่าผมเคยเฮ็ดงานบริษัทไทยนคร
ครับ
แล่นส่งตามร้านยานี่เจ็ดจังหวัด รถฮีโน่นะ
ครับ
ก็จะมีคนขับ ผมก็สิถือแฟ้มถือหยังเนาะ
จ้ะ
ไปกันจั่งซี้แหละ
อืม
อ่า
ร้านยามื้อละโอ้
ครับ
ม่วน
เป็นเซล
แล้วนอนไสอ้าย นอนร้านบ่
อ่า
เมื่อคืนนี้ไหม
เมื่อคืนนี้นอนโรงแรมครับ <chuckles> มัน
โอ้ อ้าว คือนอนโรงแรมน่ะ ร้อนบ่
หลายอย่างนำ คืออยากซักผ้านำมันเริ่มเบิดแล้ว
อืม
แล้วก็เราร่างกายเรามัน
อืม
มันเริ่มล้านำเนาะ เพราะว่า
ครับ
ผมก็ฟ้าวเก็บงานเดะ เพราะว่าที่จริงเรานัดอ้ายเพชรไว้ว่าสิไป
อืม
ไปหา บัดนี้ผมก็ไปแล่นงานอุดรแล้ว
อืม
งานธาตุก็มาพอดีโดยบังเอิญ
<chuckles>
ก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่ากะว่าไป ไปหาพี่นัท พี่เพชร แล้วก็อาจจะสักคืนสองคืนเนาะ เราก็คุย
อา
อาจจะคุยเรื่องเพลงเรื่องหยัง สัพเพเหระกัน
ๆครับ
เออ สิขึ้นฟาร์ม
อืม
ก็ผิดแผนไป
ครับ
หน้างาน
อา โอเคนะติดตามกันมาหา <coughs> มาหาบ่าวเบียร์นะครับทุกคนนะครับ
แต่ก็ ครับผม
นี่เลย
ครั้งแรก
ใกล้ ๆ กันครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรกที่มา
โอ้ มาถูกพร้อมไหม
ก็ขอบคุณกูเกิล
มาง่าย
<chuckles> ถ้าสมัยก่อนนี่ โอ๊ยหลง
เนี่ยใกล้ ๆ ใกล้ ๆในเมือง
เออ
นั่งจากห้ากิโลเดียว
ครับอาทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มันเจริญ